สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องช่องตูมตาม Channel ครับวันนี้มากินข้าวพี่น้องครับต้มไข่นะครับ ครับขอบคุณขอโทษหลายครับเด้อครับมีปัญหามือเปียกก่อน <laughs> นะครับมือต่อนะครับ อ่ะคือตำรากินข้าวครับอืมคุยอืมเนี่ยครับเนี่ยว้าวอืมอืมแบบเพิ่มครับอืมอืมแซ่บอืมอืมครับ ครับขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ครับขอบคุณอยู่กระยองครับขอบคุณอยู่กรุงเทพนึกกับเปิ้งนอกอังกฤษนะครับเกาเกาหลีใต้เกาหลีเหนือญี่ปุ่นนะครับ คลิปนี้คลิปของตูมตามกินข้าวนอนนะครับตอนนี้คนดังกินข้าวอยู่อืมอืม <laughs> แซ่บแฮงครับ คุณกำลังกินข้าวอยู่นะครับ นี่ก็ ว้าย อืม อืม นั่งกินคนเดียวครับ <laughs> อื้อฮือ โอเค หมดเกลี้ยง <coughs> อืมแซ่บครับเนาะ อืม มันกับข้าวเหนียวครับ แขน <coughs> นี่ครับขอใส่เลยครับขอใส่เลย อืม นี่ครับ อืม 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 แซ่บครับแซ่บแซ่บ ครับขอบคุณหลายๆครับเด้อ ครับขอบคุณ เอฟ ซี ครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ ช่องจาก Channel แน่ ครับให้กันกินข้าว นะครับกินข้าวนั่งใช้คลิปนะครับให้คนเบิ่งครับคน ให้สงสารเมตตา ลูกกำพร้า บ่มีพ่อบ่มีแม่ได้คือเก่าให้ เอฟ ซี ผู้ฮักผู้แพง นะครับ ครับบรรยากาศกินข้าว นะครับกินอยู่ บ้านที่ไอเอ่อเฮ็ดจอคลิปแหน่ นะครับให้ คนเบิ่งอ่าเบิ่งคน ครับผมกินเพื่อ เอฟ ซี นะครับขอบคุณ ฝากกดอ่าฝากกดติดตามผม นะครับ ช่องตูมตาม Channel เป็นคลิปแรกของผมเองนะครับ ครับนี่ให้คลิป เขาได้ยังเหลืออีก สามคลิปครับคลิปช่องหน้าเฟซ TikTok บลูทูธนะครับ นี่คือสามเพจนี่ครับเด้อ ตูมตามมีสองครับตูมตามตูมตาม Channel มีสอง ชุมแพ ที่ผมในบ้านอยู่ชุมแพครับ อืม กินมาสับต้มยำเนี่ย ไม่ครับ <laughs> ใครไม่แซ่บผมไม่ แค่ชิม ลูกกิน อันนี้ หอบไม่หอบแซ่บ <laughs> ขออนุญาต เก็บกล้องก่อนนะครับ นี่แกะสว่างครับแก่งสว่างสว่าง เก็บเงาตรงนี้ ปัญหาที่สุดคือนี่ครับ มือแปด <laughs> นะครับน่ากินข้าวรูปเงา กินน้ำก่อนนะครับ หิวน้ำหิวน้ำแค่ นี่ครับ ขอแค่ครับ อือ เก่ง เก่ง เออ อือ อิ่มแล้วครับ นี่ แต่ ตั้งเหนืออยู่อันนึง อืมเยอะ โอ้ย มีแห้งครับขอบคุณหลายๆเด้อครับคำว่าคลิปฮอจบเทพครับ ครับขอบคุณกดไลค์กดแชร์ อ่ากดขวมือกดกริ่ง ขอเตือนพี่น้อง เอฟ ซี ที่ห้องเชิญครับขอกราบวันนี้ขอกราบว่าสวัสดีครับ